สวัสดีค่ะเอ่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดง ตำบลคุยม่วง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้มีตำแหน่งผู้พิการนะคะ ที่ทางบริษัทจ้างให้จำนวนหนึ่งท่านค่ะเอ่อในตำแหน่งคนดูแลสวนและช่างซ่อมบำรุงนะคะ ก่อนที่คนพิการที่จะเข้ามาทำงานนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแม่บ้าน แต่แม่บ้านเนี่ยก็จะมีงานหลากหลาย ตั้งแต่ทำความสะอาดรพสตห้องน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องเวลาคนไข้มารับบริการนะคะ ก็จะทำตำแหน่งคนดูแลสวนเนี่ยไม่พอ หรือว่าเวลามีปัญหาเรื่องอุปกรณ์พังอะค่ะ เช่นเอ่อเปิดประตูไม่ได้ หรือว่าก๊อกน้ำประปารั่วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องไปจ้างมาหรือว่าขอร้องให้อสมมาช่วยนะคะ แล้วเราก็จะต้องเอ่อให้อสมมาช่วยเอ่อเป็นจิตอาสาเดือนละครั้งในการทำความสะอาดที่รพสตตัดตัดต้นตัดหญ้าตัดกิ่งกิ่งไม้นะคะ หลังจากที่มีเอ่อผู้พิการที่ทางบริษัทจ้างมานะคะ ก็จะมีดีขึ้นนะคะ จะมีคนดูแลสวนให้ สวนก็จะเป็นความร่มรื่น เป็นสะอาด เป็นระเบียบนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะชมนะคะ แล้วเวลามีอุปกรณ์เสียหาย งานช่างผู้พิการเราก็จะช่วยซ่อมได้นะคะในการพัฒนานะคะ พัฒนาของผู้พิการตอนนี้เราก็จะให้เขามาช่วยด้านข้างในในการจัดยาในการช่วยค้นแฟ้มเรื่องวัดความดันช่วยคนไข้วัดความดันนะคะ เวลาวันมีคลินิกโรคเรื้อรังค่ะ แล้วก็จะมีการแนะนำเขานะคะ เกี่ยวกับว่าถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยที่ว่าได้หยุดวันหยุดเนี่ยคุณอาจจะไปรับไปรับจ้างค่ะ ไปรับจ้างที่เหมือนว่าไปไปรับจ้างอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราได้งานประจำแล้วเนี่ย ถ้าเรามีวันว่างเสาร์อาทิตย์เราก็อาจจะหารายได้เพิ่มในการไปรับจ้างทำงานเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมโภชน์ตันน้อยครับ ความพิการของผมขาข้างขวาได้ลีบไม่เท่ากับขาข้างซ้ายครับ ก่อนที่ผมจะได้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดง ตำบลคุยม่วง อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ผมก็ได้รับจ้างทำงานทั่วไปก่อสร้างบ้าง รับจ้างงานที่ได้เงินครับ แต่ก็ได้น้อย แทบจะไม่พอจุนเจือเลี้ยงครอบครัวของผมครับ พอผมได้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ผมก็มีเงินเดือนครับ ก็พอได้ดูแลจุนเจือเลี้ยงครอบครัวก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ และผมตำแหน่งงานของผมก็คือว่าทำสวนแล้วก็ซ่อมบำรุงในอนามัยครับ ซ่อมเก้าอี้บ้าง ซ่อมก๊อกน้ำ ซ่อมชั้นวางของตู้ใส่ยาของอนามัยครับ ซ่อมกระเบื้องพื้นที่มันแตกก็เอาปูนมาแต่งมาทำใหม่ครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้ กวาดถนน ล้างห้องน้ำ เอาน้ำมาใส่ถังมาใส่ตู้แช่ครับ ผมก็ทำงานที่ในนี้ตามที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกผมด้วยครับ แล้วผมก็มีอาชีพเสริม ก็เลี้ยงแม่หมูสองแม่ครับ ผมก็ได้มีเงินออม เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เอาไว้ดูแลสุขภาพตัวเอง สุขภาพของผมก็กินข้าวกับลูกกับเมียครับ ทานผัก ทานน้ำพริก ทานเนื้อสัตว์บ้าง เพื่อสุขภาพของเราได้แข็งแรงครับ และผมก็จะขอ จะขอขอบคุณบริษัทกาแฟพันธุ์ไทยครับ ผมก็ขอให้บริษัทกาแฟพันธุ์ไทยเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ